กินได้มาเก็บแก้ว
ฮัลโหล ฮัลโหล เครียดอะไร
ฮะ
เครียดอะไร
<laughs> อ้าวเหรอเรียกเหรอ ไม่เครียด
ไม่เครียด
ไม่เครียด ลงเหรอ ขออีกรอบ
กลับมาอีกรอบ หนาวไหมแม่
หนาว
สนุกเปล่า
สนุกมาก ขออีกรอบ ได้ไหม
ขออีกรอบเหรอเก็บตังค์ก่อน
สุดสุด สุดยอดมาก Thank you very much.
Very big, very big.